เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับที่มีชื่อว่า Brookhaven นะครับ รอไป นี่ก็จะบอกว่า ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ แต่ก็สามารถเข้าแบบ Brookhaven ได้เลย นี่ เข้าแบบ Brookhaven ได้เลย มา เดี๋ยวจะมาบอกเลย ก็คือ เขามีรถคันใหม่มานะทุกคน ทุกคนอาจจะรู้แล้วบางคน จากคนที่ไม่ได้เล่น Brookhaven ก็จะยังไม่รู้หรือเปล่า มีรถมาใหม่ นี่ ตรงนี้นะครับ เป็นรถฟรีด้วยนะครับ นี่ ก็มีอีกรถหนึ่ง เป็นรถของพรีเมียมนะครับ นี่ครับพรีเมียมแต่ว่าผมเอาไม่ได้ผมไม่ได้เติมพรีเมียม ก็คือผมไม่มี Robux ต่อไปก็คือ เราสามารถวาง prop บนรถได้ รถจักรยานมันวางไม่ได้ครับ มันติดกับตัวเรา เดี๋ยวเอาเช่นรถสีฟ้าคันนี้นะครับ นี่แล้วก็ใส่ prop เข้าไปเลย เช่นเอาอันนี้ติดนะครับ นี่เป็นไงครับ นี่แบบนี้ เท่จัด แล้วก็นั่ง เนี่ยโคตรเท่เลย โคตรเท่เลยทุกคน เอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ทุกคน มองมุมกล้องเนี่ย ก็จะมาบอกแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ